รู้สึกยังไงกับการบริการของ AEY นอกสถานที่บ้างครับ
ดีครับสะดวกไม่ต้องเดินทางไกล ขอให้มีอย่างนี้อีก ไปเรื่อยครับ วนเวียนไปเรื่อยๆจนถึงรอบอ่ะ ดีครับบริการดี
รู้สึกยังไงบ้างครับ
รู้สึกดีครับดีมาก ต้องขอบคุณด้วย
ครับขอบคุณนะครับ
การบริการหลังการขาย Service กันถึงที่ระยองเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม การบริการดีๆจาก AEY Auto Import เราจะมีไป Service รถท่านที่เซ็ลทรัลระยองอีกครั้งวันที่ 13 สิงหาคมนี้ รับเฉพาะลูกค้าที่ซื้อรถกับ AEY Auto เท่านั้นนะคะ ท่านใดสนใจจะ Service เพิ่มเติมนัดจองคิวกันมาได้เลยค่ะ สะดวกสบายนัดหมายเข้ามาล่วงหน้าได้เลยนะคะสำหรับการบริการเช็คระยะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง หรือตรวจเช็คปัญหาต่างๆ และลูกค้าของ AEY เรานะคะ เรามีโปรโมชั่นหน้าฝนด้วยค่ะสำหรับใครที่เอารถมา Service ไม่ว่าจะมา Service กันที่บูธที่ระยอง หรือที่โชว์รูมนะคะ ตอนนี้เรามีแถมร่มนะคะ กันฝนด้วยค่ะ พร้อมกับตัวน้ำยาเคลือบกระจกนะคะ ป้องกัน ฝนเกาะ จะทำให้การขับขี่ safety มากขึ้นในช่วงหน้าฝนนะคะ เรามีเครื่องมือนะคะ เฉพาะทางไปดูแลรถให้ท่านถึงที่กันเลยค่ะ พร้อมทั้งตรวจเช็คฟรี 25 รายการด้วยนะคะ ท่านใดสนใจลูกค้าของเรานะคะ อยากจะนำรถมา Service กันที่บูธเซ็นทรัลระยอง วันที่ 13 สิงหาคมนี้จะมีกันอีกรอบหนึ่ง อย่าลืมนัดหมายกันเข้ามาได้เลยค่ะ 086 668 1999 082 322 222 8228 หรือ
086 3
add Line @AEY Auto การบริการที่เราไม่หยุดนิ่งที่จะพัฒนา เพื่อความสะดวกสบายของลูกค้าเป็นหลักเลยค่ะ